สุขสบายดีพี่น้องเพราะว่าตอนบ่ายๆแรงๆหลายๆพี่น้องเลยเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ เดินทางเข้าพุ่นละละหาน้ำพุ่นละพี่น้องงานแข่งเรือ พุ่นละไปพี่น้องไปเตรียมเครื่องเลยจังเข้าเฮาไป อ่ะพี่น้องมาในรถกันเลยที่เริ่มออกไปที่ละขั้นเลยพี่น้องขั้นที่สองขั้นนี้ ขั้นแรกออกไปก่อนรถโต๊ะตั้งพูดพี่น้องออกก่อนแล้วพูดขั้นพุ่น พี่น้องเนาะแต่ยังเหลือแต่ขั้นนี้กำลังออกพี่น้องขั้น ของ ของไอ้ เครื่องปั่นไฟ โอ้ยเนี่ยโค้งนี่พ่อออกนี่เนาะมันจะบกเกะพ่อมันจะบกเกะกะ ระวังเด้อระวังเด้อมามามา อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องออกแล้ว อ๋อรถท่านนี่ก็ กำลังพี่น้อง เอาล้อเข่าคันสิบสองล้อนะพี่น้องเนาะ เป็นรถแกเครื่องเสียงพี่น้อง
ไปเอาเล็ก
ก็ได้ออกมาเมื่อ สองคันนะพี่น้องเนาะ รถตัวทางนะพี่น้องคันนี้ก็ได้ สิบล้อคันนี้ แล้วก็มีอีกสิบล้อคันนั้นก็เป็น ตู้ รถไอ้ เครื่องปั่นไฟนะพี่น้องเนาะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย เพื่อเอาไปพูดก็ได้พี่น้อง อ่ะเกิดลงเลยพี่น้องไปถอยเบิ้งคันนั้นนี่ก็เป็นอะไร ยังเหลือแต่คันนี้พี่น้องแต่ก็ออกคือกันนะพี่น้องเนาะ คันนี้ก็สิได้ออกคือกันนั่นแหละ คันนี้ก็สิได้ออกกันเพราะคันล้อเขาคนน่ะอึ่งกำลังคันล้อเขานะพี่น้องเนาะ โอ้ย คันว่าจะเอาออกก็คือบนนั่นหัวหน้า อันนี้คือไปบืนบ่ตัวนี้
โอ้บ่ยากหรอก
คือไปบืนบ่คันนี้ ไปบืนก็ยังได้เนาะ แล้วพี่น้องอยู่ว่างนี่ล่ะ กะ ติดไฟ เป็นไอ้รถ แก้เครื่องเสียงพี่น้องคันนี้คันสิบสองล้อคันนี้ แต่มื้อแรกเขาก็สิมีการไลฟ์สดคือเก่าพี่น้องไลฟ์สดทางผ่าน YouTube นี่แหละทางช่องจันร้อย ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะของร้อย ชาแนล ก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า พบปะ เอฟ ซี งานแข่งเรือวันที่เก้าที่สิบอยู่ที่ละหานามงานแข่งเรือยาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นสิไล่ให้เบิ่งฟรีไล่ทดแทนพี่น้องเพราะงานแกงกอกเนี่ยมันเน็ตมันบ่ได้อีหลีพี่น้องแล้วก็เลยว่า เพิ่นก็สิไล่ให้ทดแทนพี่น้องเนาะ ชดเชยให้เนาะพี่น้องตัวนี้ ก็เตรียม การเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกไปละก็สิมือไล่สด ก็สิได้ ไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งฟรีทางช่องร้อย ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทาง ร้อยแผ่นเพจ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้ สิได้ไล่สดให้เบิ่งนี่ก็โซเฟอร์เตรียมเลยพี่น้องเพิ่นเตรียมแล้วนะเพิ่นเตรียมแล้ว <laughs> อืม พูดช่างเก่ง ง่วงหาวหาวนอน <laughs> ก็เตรียมเลยพี่น้องเนาะ ป้าลบมาในครัวพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ชีสแช่แข็งในร้านเอ้ยชีสแช่แข็ง
จะร้อยเพิ่นเช็ดไอ้ข้าวจี้ใส่ชีสสู้กินพี่น้อง ก่อนเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า มัน แม่นเลยแม่น สิบเอ็ดก็กลับกลับยามยามบ่ายเอ้ยแม่นแม่นกลับยามบ่ายครับผม
เพิ่นเฮ็ดชีสสู้กิน
มุกดาหารไปบ้านเฮาไส บ่ฮอดบ่ฮอดครับบ่ฮอด
เดี๋ยวเพิ่นก็ มาเก็บคลิปแล้วพี่น้องเนาะ ไปรอเบิ่งอีกสักก่อน นี่ก็มองนี่ก็สิเป็นโรงรถของ รถแก่โต๊ะแก่ตังนะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างหลังก็สิเป็นบ้านพักของจ่าเองผู้นึกพุ่นพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนั้น กำลังขมักเขม้นนะพี่น้องเนาะคอนวอยเฮากะ จะได้ก็สิได้ไปพี่น้องเอ้ย พุ่นละละหาน้ำพุ่นละพี่น้องบัดนี้ไป สิออกพุ่นละละหาน้ำพี่น้องเด้อพ้อกันละหาน้ำพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ เอามาเบิ่ง จานลอยก่อนเฮ็ดหยังนะจานลอยเดี๋ยวนี้
มาเฮ็ดขนมปังอบชีส ชีสเก่ามันค่าแข็งอยู่นะบางทีเนี่ย
นี่ มันเป็นเลยเป็นข้าวจีอบชีส
แม่นชีสเก่าชีสก็เห็นอยู่ในตู้เย็นแต่โดนแล้วที่พุ่นน่ะ
บ่
เขาเลยจะมาใส่ขนมปัง
โอ
เขาจะไปปิ้งขนมปังก่อนสิ
้ ปิ้งพร้อมกันบ่ได้บ่จังใส่
มันมันแข็งก็เลยเป็นอันเป็นอันมันนิ่มก่อนน่ะนะ
โอ้
แล้วก็ไปปิ้งอีกคือเก่าน่ะ บางทีหลายเห็นบ่ ชีสที่เขาใส่พิซซ่าน่ะในร้าน
โอ้นี่บ่
แม่นแล้ว
บ่บ่บ่มีนมใส่น้ำบ่เฮ้ย
นี่เด้ครีมนี่เด้
โอ้ใส่ครีมเอา
โอ้ย
มีใส่กรอกใส่นอมีหมูหยองใส่นอ
ยืดขนาดเลย เอากลับไปอบอีกนี่ใส่ครีมตัวนี้มัน
โอ้ โอ้ยขอก่อนหนึ่งเด้อมีหยังกะยาเลย
ได้เลย แต่ว่าชีสมันเป็นชีสเก่าจักสิเป็นจังไดเด้อ ขอเห็นขอเห็นอยู่ในตู้เย็นนี่
บ่เหม็นติ บ่เหม็นอับติ
บ่บ่บ่ฮู้
โอ้
เอาปิ้งบัดนี้
นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ชีวิตลาวๆ <laughs> แบบนี้นะ
เฮ็ดกินง่ายๆ
กินง่ายๆพี่น้อง กินข้าวจี้เลยคือฝรั่งนี่ตัว
แต่ว่าชีสมันก็ยังยืดอยู่ได้หลายหน่อย
<laughs>
อู้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ชิดบ่
ไม่ขนมปังเลยแล้ว
บ่
ไฟแห้งเนาะกูน่าจะดำเลย
วาย
ว้ายไม่อีหลี
ไม่ก้อนสุกไม่ก้อนสุก
เอาลูกพี่ลูกพี่เอาออกออกลูกพี่เลย
เอาออกมานะ บ่เอา
โอ้ยไม่อีหลี
ออกมานะ
ไฟมันแห้ง
ไฟแห้งไฟแห้ง
เดี๋ยวมันก็กรอบเอง
เอา เอาลองมึงดู
<laughs> ก็ป้าแล้วเดี๋ยวคนสิลองดอก
อู้ตายหอนมือ
เห็นว่าแล้ว
ไฟมันแห้ง
มันต้องมีตัวนี้ขึ้นได้นี่เบิ่งเบิ่งขอเช็ดให้
ต้องเอาอ่อนกว่านี้ไปนะ
บ่อ่อนก็ได้นี่นี่ข่อยมีข่อยมีวิธี นี่นี่ใส่ตัวนี้ เนี่ยพอดีเลยนี่นี่เอาจอมาลองเบิ่งบ่เสื้อข่อยอันนี้นี่พี่น้องนี่ ตรงข้างกันนี่ต้องมีแนวครอบขึ้น หอมดีเลยแหละ
หอมชีสกับเนย
โอ้
ปกติมันต้องเอาชีสใส่แบบว่าอัน เป็นก้อนเลยนะ แต่บัดมันบัดเฮาบัดเสียแข็งพอเห็นอยู่ในช่องฟิตพุ่นเนาะ
อืม โอ้
ใส่ใส่ทะลักไปเลย
โอ้ย อือหือ ข้างเลยบ่บ่มีใหม่บัดนี้
เออไม่สิคะแนนเว้ย
เดี๋ยว
ตัวนี้โอเคแล้วที่
สิพอดีเนาะ
ง่าย
บ่ย่อยบ่ล่ะ
บ่ที
ไปเลยพี่น้องขั้นหนึ่งออกไปแล้ว หลายพี่น้องไปพ่อกันอยู่พุ่นละละหาน้ำพุ่นละพี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วคันหนึ่งรถเวทีนะพี่น้องเนาะเครื่องปั่นไปก่อน ก็สิยังนี่แหละยังเหลือเหลือสิบ ล้อ แกโตตังนะพี่น้องเนาะ คันนั้นออกก่อนแล้วคันนั้น ไปพุ่นละ พะเวิมพะเวิมพุ่นละพี่น้องเอ้ย ครับนี่อีกคันหนึ่งพี่น้องคัน สิบสองล้อ เดี๋ยวก็สิถอยออกมาใส่ล้อเป็นล้ออยู่พี่น้องเอ้ยใครยันบ่ไกล แต่ทางก็สิประมาณ สี่ห้ากิโลแหละประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปจะน้อยเฮาขอให้พ่อกันอยู่พุ่นละ แล้วพี่น้องก็ รถคันนึงก็นำหน้าเข้าไปแล้ว นี่อีกรถคันนึงนะพี่น้องเนาะอีกสองคันไหม คันโตตัง นี่คันโตตังเนี่ยเห็นนี่แหละพี่น้องแล้วก็ คัน สิบสองล้อแกเครื่องเสียงนั่นแหละพี่น้องกำลังสิเข้าพี่น้อง เฮาก็สิเข้าไปคือกันแต่ว่าคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี